อ่ะมาดูนะคะ ดวงของคนมีนาคมนะคะ คนที่เกิดมีนาคมในเดือนกุมภาพันธ์นะ การงานเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูการงานของคนมีนาคมในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้หน่อยว่า เอ้ยงานเป็นไงบ้างนะคะ การงานนะเหมือนคุณรู้สึกว่างานที่ทำอ่ะรายได้อ่ะ มันอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบตามที่คุณคาดหวังหรือว่าผลประโยชน์หรือว่าเงินที่ได้รับอ่ะมันรู้สึกน้อยนะคะ แต่รู้สึกว่ามันก็ยังยั่งยืนหรือว่าทำงานที่เนี่ยมานาน ตัวคุณอาจจะมีโอกาสได้โยกย้ายนะ เหมือนแบบเฮ้ยอาจจะมองงานที่ใหม่หรือกลับไปทำอะไรเก่าๆที่เคยทำนะ มีโอกาสนะคะนะอ่า แต่อยากจะบอกว่านะคะ งานอาจจะต้องทำไปก่อนนะ ใครที่อยากจะโยกย้ายงานหรือใครที่อยากจะเปลี่ยนงาน อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งนะเกาะงานของคุณให้ดีของคุณไปก่อนมันอาจจะรายได้ ไม่ได้ตามที่ต้องการหรือเอ้ยโบนัสที่จะได้มันอาจจะแบบเอ้ยทำไมมันไม่ได้ตามที่คาดหวังนู่นนี่นั่น แต่มันทำมันงานมันดูค่อนข้างยั่งยืนนะทุกคนจ๋าอาจจะต้องแบบเอ้ยอดทนไปก่อนใครที่จะโยกย้ายงานอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งนะ จนแล้วจนรอดนะคะ ทุกคนจ๋าคนคนมีนาคมเนี่ยมันเหมือนมีดวงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องทำงานนะ เหมือนทำที่ไหนนานๆอ่ะ จะมีแบบมีเขาเรียกอะไรอ่ะ โชคลาภเข้ามาจากสถานที่นั้นน่ะ ลองไปไหว้ลองไปขอดูนะไพ่ขึ้นประมาณนี้นะ ของคนเดือนมีนาคมที่จะเกิดในในกุมภาพันธ์นะคะนะ การงานนะ มองว่ารายได้อาจจะแบบได้น้อยลง อาจจะแบบไอ้นี่ แต่ว่าก็ยังอยู่ได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะอ่ะมาดูเรื่องการเงินของคนมีนาคมในเดือนกุมภาพันธ์หน่อยจ้า การเงินเป็นยังไงบ้างนะ คนมีนาคมในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ เป็นยังไงบ้าง ตัวคุณเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบ เหมือนเขาเรียกวางแผนมาแล้วอะนะ เรื่องการเงินนะ ใช้อาจจะแบบเป็นคนคิดหน้าคิดหลัง เตรียมพร้อมรับทุกสถานการณ์นะ แต่ว่าการเงินก็อาจจะไม่ได้วะได้ดังใจนะ การเงินอาจจะยังไม่ได้ดังใจนะ เพราะว่ารายรายได้มันอาจจะแบบได้มาไม่พอกับการจับจ่ายใช้สอย หรือมีเรื่องที่จะต้องเอาเงินออกไปอะประมาณเนี้ยนะทุกคน ขอบคุณค่ะ อ่า ทุกคนจ๋า อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า การเงินนะคะของคนมีนาคมนะ ใช้เงินคิดหน้าคิดหลังให้ดีเพราะอะไร รายได้อาจจะได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะ ทุกคนจ๋า คนมีนาคมระวังไว้ดีนะ คุณใช้สอยอะไรคุณอาจจะต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่า เรื่องการเงินไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เรื่องการเงินไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ลองเดินทางค่ะ ลองเดินทางไปไหว้พระตามสถานที่ต่างๆ ข้ามน้ำข้ามทะเล ไปมูเตลู ดวงอาจดวงจะพลิกดวงจะเปลี่ยนนะ ทุกคนจ๋า ดวงจะพลิกดวงจะเปลี่ยนจะได้แบบเรื่องดีๆเข้ามาด้วยนะ หรือได้โชคได้ลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามา สวัสดีค่ะ อ่านะ ตามนี้นะคะ นะทุกคน การเงินคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะ ชาวมีนาคมนะนะ แล้วก็เดินทางไปไหว้ไปมูนะคะ ดวงจะได้พลิกดวงจะได้เปลี่ยนนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณก้อยนะคะอ่ะโอเคโอเค มามาเรื่องสุขภาพของคนมีนาคมหน่อยค่ะ สุขภาพของคนเดือนมีนาคมในเดือนกุมภาพันธ์เป็นยังไงกันบ้าง สุขภาพต้องระวังอะไรกันบ้าง ขอดูหน่อยอ่ะสุขภาพเป็นไงบ้างคะ อืม ระวังเรื่องฮอร์โมนให้ดีนะคะระระวังเรื่องฮอร์โมนนะ ฮอร์โมนสุขภาพเส้นเลือดนะคะ หัวใจด้วยนะ ช่วงคนมีนาคมค่อนข้างสุขภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยอะมันเกี่ยวกับฮอร์โมนหรือโรคอะไรที่เป็นกรรมพันธุ์หรือโรคอะไรที่แบบเป็นกรรมพันธุ์แล้วเพิ่งมาบ่งชี้อะระวังบ่งชี้ตอนนี้นะ ก็คืออาจจะต้องระวังเรื่องไมเกรนปวดหลังปวดหัวปวดคอและระวังโรคติดต่อด้วยนะจ๊ะทุกคนอ่าตรวจสุขภาพให้ดีๆนะคะ โดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะต้อง check up ทั้งระบบเลยอะ่ะ เพราะอะไรไพ่การไพ่สุขภาพชาวมีนาคมนี่ค่อนข้างจะเสียนะคะนะอ่ะอ่ะก็อาจจะแบบว่าเออไปดูดูตรวจสุขภาพหน่อยเป็นอะไรนิดหน่อยก็หาหมอดูหน่อยเผื่อเออจะได้เจอว่าเอ้ยเป็นอะไรมากไหมรักษาทันอะไรอย่างนี้นะนะคะ นะทุกคนชาวมีนาคมนะคะ ตามนี้เลยนะดูแลสุขภาพแล้วก็ระวังเรื่องการเงินใช้สอยอาจจะต้องแบบ เอ้ยคิดให้ดีตรองให้ดีก่อนใช้นะ